เทียนชัย ไปจังใดมาจังใดลูกคือจังใดมาหากรุงเทพพี่ ไปจังใดลูก
ผมขึ้นหอดพ่อพ่อ
โอ้ย อันหลังใหญ่หลังโตอ้วนเนี่ยกูนั่งในเด้อกูปวดขาขึ้นรถหลายต่อหลาย
พ่อประสงค์ข้าวหาผมได้คือเมื่อบานเฮาครับพ่อ
พ่อกลับบ้านประเทศได้ดอกลูกพ่อมีความจำเป็นเหลือเกิน
โอ้ยเทียนใจเห็นพ่อทาย วิ่งใส่ดอกสาวขา เป็นอย่างนอพระบิดา บอกไว้คอนมานอนบ้าน มาทำงานคือนอนค้าง ลูกแนมทางเอิ้นหา พ่อ คำแรงมา
แต่อ่อนซ่อนเนาะหลาน้เนาะ
แค นจลอ
เอามึงนั่งลงนี้ล่ะมึงนั่งยากบ่
หลับตาลงกับบ่ได้ คอยไทยดอกไว้คืน
อู้เพื่อนเขาเจ้าละเหลื่อมหยาบหยาบลง
เมื่อบ้านเฮานะพ่อ บ้านได้สะอื่น คืนคำในคอยหา มารดาต้อมใจคิดจนจอยพร้อมแห่งลาง พระบิดาคืนบานเบียกงานยังลูกสิซอย แม่อะไรจนพร้อมจอย รอพอขึ้นสู่บ้าน มานานมือ ให้ตาวมือ นอ พ่อ ขึ้นมือบานเฮานะพ่อให้พ่อขึ้นมือบานเบียกงานอย่างลูกสิซอยพ่อ มีอะไรจนผอมจอยไม่หมดเขาแล้วน้ำเลี้ยงเศร้าเขาบ่กินครับพ่อ เมื่อบานเฮานอน
สมพันธ์หูคักแล้ว บักห้ำแอวแต่ความหลัง น้ำตาพัง จนเล็มอาย เบิ่งลูกชายแต่มา พอง
เมื่อสาลูกหลาเตรียมสิ่งเตรียมของเมื่อน้ำลูกเฮา
กำอย่างน้อบิดาง
เมื่อน้ำลูกกับแม่มาอยู่เฮือนเฮาพุ่นลูกเอ้ย
ไหลวาง บ่ได้ ลำ โอ้ยพ่อบ่อยู่เฮือนำผ้าขาหลังคาดก้นเฮือนส้นกะหัวพัง พ่อสัมพันธ์เป็นผู้ตั้ง ยังจำเสือลูกชายกกลูกพ่อเอ๋ยมาคือนกบ่มีหังสน พ่อเป็นคนสั่งมาดอย มาดาคอยจนเงินห่วง
สมพานเมีย
โสภาอยู่บ่มีผัว เจ้าได้มีหักแท้ สมภารแพ้เขาแลนคุ้ม ผัวบ่มีตอมตุ้ม เจ้าก็อยู่ ดอกทนอดอยู่ใส่น้อ อนาคตสำเฮืองเฟืองนำ จนถึงยามลูกชายได้ หลายเดือนป่าอายมาพอพอง สมพันธ์เป็นคนก่อต้องให้มันนั่นเลวบ่เอาแก้วเข้าสู่มือ ลูกบ่มีผู้เลี้ยง ย้ำใหญ่สิมัวนาการศึกษาสิมีน้อย
ไปไปลูกไปแตงเอาสิ่งเอาของพาลูกพาเต่ามึงเมื่อลูกเอ้ย
เลื่อนลอยเป็นคนเก่ง เหลือใจเด้ลูกชายน้อย สมพานอ้อยเว้าให้เสื่อง
เมื่อมานั่งนะครับพ่อ
โสภาแม่ยังเป็นเมีย สมพานเป็นนางนอพอเจ้า ฟังคำเว้า ให้อวยคืน นี่น้อง
สมภาร
สภา พาลูกพาเต่ากลับบ้านไปก่อนไป
เมื่อบ้าน
พาลูกพาเต่าปากกา พาแม่เจ้ากลับบ้านไปก่อนเพราะมีความจะเป็นเหลือเกินพอกลับบ้านพระเจ้าได้ดอกลูกกลับบ้านไป
วันนี้ละ
กูบอกไว้กลับบ้านไปก่อนหูแตกมาได้ยินเหรอฮะ กลับบ้านไป
เอะอะไว้ไว้ยังการค้าผิดสมภาร
อ๋อ
มาสร้างเฮ็ดจังสันเถอะสมพาน
ลินดา
เห็นบ่แม่ข่อยก็ยังบอกเจ้าเดียวยังว่า
คือว่าจังสี่ดอกลินดา
มันเป็นยังสีอีหลีบ่อ้วน
มีแม่ มีลูกสองสามคนมาตามหาผัวมาตามหาพ่อ
มาเว้าเป็นตากูยาน
แล้วว่าสิพากันกลับบ้าน
ว่าสิมาเหยียบคอมันคักๆมันคือเป็นจังสี
แต่ว่าบ่มีเงินค่ารถมาขอเงินค่ารถจากอ้ายแต่ว่าอ้ายบ่ได้ติดกระเป๋าจักบาท
โอ้พี่สมภารสรุปแล้วมีคนมาขอทานเป็นบ่
จ้า แม่นจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดาจัดการเอง
จ้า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 
นี่หล่อน มาขอทานวะตี
บอคุณนาย
เอ้า ฉันให้เงินสองร้อย
พวกฉันไม่ได้มาขอทาน
แล้วก็พากันออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
คุณนายพวกฉันไม่ได้มาขอทานฉันมาตามหาผัวฉัน คุณนาย
ตามหาผัว
แมนจ้ะ
แล้วผัวของหล่อนเป็นไผระยะ
ผัวฉันซื้อสมภารจ้า
สมภาร
แมน
บริษัทของฉันใหญ่โต คนที่ซื้อว่าสมภารก็มีหลายคนหลักคนใดยะหล่อนที่เป็นผัวของเธอ
ไอ้สมภารผัวของฉันก็ยืนอยู่ตรงนั้นเด้คุณนาย คนนั้นไอ้สมภาร
คนที่เธอเว่าน่ะคือผัวของฉัน
ผัวฉันตัวคุณนาย
พี่สมภาร พี่สมภาร ไอ้ตะวัน
จ้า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 เมียจ๋านะจ้าไปไหนเมีย
อีนางคนนี้มันบอกว่าเป็นเมียของเจ้า
ฮะ เอ้าลิดา ก่อนพี่จะมาเหตุการณ์เหตุงานในบริษัทของเธอ พี่เคยบอกเธอแล้วบ่แม่นติพี่บ่เคยมีลูกพี่บ่เคยมีเมีย
นี่ละไปอีตาจัก
นี่
หน้าด้าน
อีคุณนาย นี่น่ะคือเมียที่แท้จริงของบักสมภาร ตั้งแต่ก่อนน่ะ คนเคยขึ้นป้ายประกาศบ่แม่นบ่มารับสมัครคนงานเฉพาะคนโสดโสด ถ้าพวกฉันบ่ตัว พวกฉันสิได้มีงานเฮ็ดบ่ แต่ตอนฮีบ่คะคุณนาย
พี่สมภาร
จ้า จ้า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 เมียจ้าวางได้เมีย สุดที่รักของผัววางได้จ้า
ถ้าเจ้าคิดว่า อีนางคนนี้ว่าเป็นเมียเจ้า จับมันกับลูก ย้อนออกไปจากบ้านนี้ได้อันนี้
เอาปานันบอลินะ จ้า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 
ไอ้สมภาร
พี่บอกว่าให้กลับบ้านไปก่อน
เมื่อบานเฮาเถอะไอ้
พาลูกพาเต้ากลับบ้านไปก่อนลูกยังไม่ได้ยินบอกกลับบ้านไปก่อน
ไปน้ำกันไอ้ บานเฮาเถอะไอ้
กลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปก่อน
เมียเถอะไอ้
ไอ้สมภาร
จ้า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 เมียจ้าวางได้เมีย
บอกให้จับมันย้อนออกจากบ้านลินดา
จ้า
ไปยังต้องคุยกัน
จ้าจ้าจ้าจับเดี๋ยวนี้แหละจ้าโทรมา
เต็ง
เฮ้ย หูนี่สั่งหนังหนามึงไม่ลายปันสวมแตกเด้อ ขี่สีบ้านกูไม่เท่าถอมึง
เมียมึงยังคัก
มึงสิทำไรอนาคตของกูเป็นบ่
เนี่ยมึงไอ้หันสมภาร
หูเสพแล้วมันแค่ห้านาทีแค่นั้น มึงคาบลูกคาบเต้ากลับบ้านไปเลยถ้าเกินห้านาทีแล้วก่อนเหรอ มึงเฮ็ดดีก็แล้วกันไป
เป็นหยังมึงสมาเหตุกับเมียจังสัน มึงก็บริตนลูกริตนเมียมึงบ่ บากบันดันตามา
ลูกเมียอยู่ใสลูกเมียอยู่ใสว้าวให้ดีได้เท่านะ
เอาสมภาร
เมียมีคนเดียวแค่นี้เมียกูมีคนเดียวแค่นี้
สิมีคนเดียวจังไหนมึงก็เจอแม่เจอเมียมึงบ่ได้คักป่านนั้นบ่ว่ามันเข้าใจเสน่ห์มึงบ่บานนี่ มาสร้างเป็นที่อีนาง โอ้ยเลยกูอุกกูอังเทได้บาน
มันหังป่วยบ่เศร้าจากเทียเนาะเม
โอ
เจ็บบ่ครั้บแม่
ยนอลูกเอ้ย
สิเป็นลม
ตั้งใจอีหลาตั้งใจ บีบนวดเอาแม่มึงโอ้ยยาดมกูกับบ่ได้เอามาไว้กูหลง
ไปก็บ่ได้เอามาคือกันแม่
โอ้ได้ยินผัวมา เด้อ
จมเอาแม่มึงดีๆบีบนวดเอาดีๆลูกประคองแม่มึงดีๆ
พอเสือในสายตา ผัวนี่มาเอาแม่หน่อยโอ้ยได้กะบอกคือ
ไป มึงมาทางไหนไปทางนั้นเลย
พี่น้องเอ
คน้ยินงา
ยลูกผู้ขาสมาเป็นจังสีว่าแม่นเขาใส่ของมันบ่นอบานนี่
กับมา แตกตื่นจนเมียโอ้ ว่าผัวสร้าง สิบ่นำมาเอิน
เมียจ๋า ไอ้บอกกระดิ่งหลายเถอะ
ไอ้สมภาร ไอ้สมภารเมื่อบ้านเฮาสบาย
เมียคนเดียวของไอ้คนเดีได้ชนะ
ไง
อยากเปิดยิงปัง
จ้าเนาะหอบ
ฟั
โอดเอาอีหลายอย่าหายอย่าห้องหลายลูกตั้งสติดีๆ
งตัวตายกลายเป็นเขา
ตั้งใจเด้อนางเอ้ย
ขันมันบ่รับบ่เกลือมันบ่รับเลี้ยงรับเกลือแม่กะสิพาเมื่อลูกเลย อย่าสุไปให้ไปห้องหลาย
ความสาบานผัวเราเอาเมียเลยไก่ห่างบ้าน ลาทานที่พร้อมหา
โอ้ยมึงก็จะเป็นมันไม่เมียมึงเอากะลีผู้นี่
โอ้
มึงก็สามารถบ่อยากอายผีสางเทวดาเถอะท่าน
มาเป็น เป็นคำสา
ไปไม่ต้องมาออกรออยู่นี่ หูแตกมาได้ยินมั้ยฮะ
ผัวมาดาบ่แลเลียว
หาของเงินค่ารถมาได้ เสนอหน้ามาบอกว่ากูเป็นลูกเป็นผัวเหรอ
ไอ้สมภาร
เฮ้ย
เมียคนเดียวไกลวงศา
จ้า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 
แลนมาอาศัยสน
แต่เล็ดตัวแต่เมียเอ้ย
เห็นเมียตอนมาหลงแบง เห็นใบแดงว่าความ
ให้อย่าห้องหลายอีหล่ะอาตัดสินใจซะลูกเลยตั้งสติดีๆบ่มีผัวมันก็บ่ตายดอกลูกเลย
เมียเป็นห่วงมาทวงคืน
ตรวจหลานตะพอกัน
ผัว บ่ยอมรับรู้ ฟังคำสู่ มาดาม นี่น้อง
ไป
พี่สมพรจ๋า
กูบอกว่าให้มึงออกจากบ้านกูไป
แม่
หัวแตกมาได้ยินมั้ยฮะ
ไอ้สมภารเราก็เป็นอย่างนี้
ก็จังว่าแม่ว่านั่นที่ละลูก
พี่สมพรจ๋านี่ตาเยี่ยมแต่ลำคาญเลยนี่
ว่าแม่นเขาใส่เสน่ห์เลขกลมันบ่มันคือเป็นจังซี่
แม่บอกน้ำเราเนี่ย
บอกมันหามันเบิ่งเนี่ย
อีเท่าเท่านี้ก็เสนอหน้าพาลูกพระเต้ามาดีแล้วไป
บักท่าน สมพาน ตั้งสติดีๆลูกระลึกถึงคุณพระคุณเจ้าคุณพระพุทธพระธรรมบัดหาเขาใส่กรรมใส่เวรบัดหาเขาใส่
อุ้ยพี่
ม่นใส่คนลูก
จำเป็นอย่าง
ตั้งใจดีๆ
จำเป็นอย่างสิไปแล้วนึกถึงคุณพระคุณเจ้า
เอาคุณพระคุณเจ้ากสิได้ซอยได้สู้ตัวละลูก ระลึกถึงว่า ลูกนั้นเคยมีเม ลูกนั้นเคยมีเมียแล้วก็มีลูกหน่อยสองสามคนบักลาจื้อบ่ได้อีหลีบ่ลูกลา
บ่จำเป็นไว้ หูแตกมึงบ่ได้ยินบ่ฮะกูบอกจะนี่ฮะอีเขา มึงพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานมึงมาทางไหน มึงไปทางนั้นเลย
มึงว่าอีหลีบ่เดียวนี่
เสด็จนาดีนัก ไป
บ้านมึงจื้อแม่บ่ได้บ่เดียวนี่
<laughs> แม่กูไม่ได้เป็นคนจังซี่เว้ย
อยากเป็นอาญาติ
ไป
สมพาน
ไม่ต้องไปสนใจกันโมเมนต์ก็คือโมเมนต์
เขาหาปากขอแม่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่
จำมันบ่ได้ดอก
พ่อมึงตายตั้งแต่อยู่ในตู้ที่บ้านมาคำเพื่อนคำไฟมึงจะมาลองบุญลองคุณกูกัน
เฮ้ย
กูว่าสิบ่อยากให้ดอกวันกูเหลือใจ
มันจำเฮาบ่ได้ดอกแม่
ลูกเอ้ยมึงจะมาเนี่ยละคุณ
ใครเป็นลูกมึง หุบปากมึงให้ดีนะใครเป็นลูกมึง
อย่าเฮ็ดแม่นะสม
ใครเป็นลูกมึงใครเป็นลูกมึงพูดให้ดีนะ
พี่สมพันธ์ขา ไม่ต้องไปด่าแม่นะ
แม่เก็บบ่
เฮ้ย
โอ้ กูเออ
พี่สมพันธ์ขา ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องไปด่า
ละแม่นั้นออกจากบ้านมาหวัง ใบบุญลูกคำหนู
ใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจเย็นๆ
สัมพันธ์นะ มัน อย่าไม่เคยนี่ลูกหลาน
มันว่าจำเป็นเว้ย สิทธิยังจะมาเรียกร้องกูมันยับไปไกลๆฮะ
ลูกสั่งมาลืม โอ้ที่เพียนถนอมเลี้ยง
เมืองบ่ต้องมาแอบอ้างเลย
กูเหลียวเหลือใจดิโอ้ บลาเปียบลาพอดียา
จังไรพี่สมพันธ์จะไหลมาหนีคะ
บ้านนี่นะ ลูกสั่งมาลืมคุณ โอ้ที่เพียนแบ่งเจ้า ขันมาพี่ดังเอากะตายไปเลยโปย บ้าน บ้าน โอ้ยแม่นี่หักลูกหน่อยเสมอกำนุ่ยเตอ สมบัติ เมียเจ้าทุก ปาน โอ้ยแม่นึกเองเจ้าทบอาบมอี ถึงปูนบานนกหนู ละแม่ทนเอาสังขารดวงเดินมา
ไป
เธอพองหิวนก็ วันคืน แม่ทน ขันบ่สงสารแม่ โอ้ลิทนลูกน้อย น้าของเจ้า
กูบ่เคยมีลูกกูบ่เคยมีเมียเว้ย
เน่
กูบ่เคยมีลูกมีเมียหูแตกบ่ได้ยินมั้ฮะ
ว่าเน่ มัน เออ
ไป เป็นอย่างคือมึงกูเอาลมลิ้นมาไล่ไล่ไป ไป ออกไปเลยออกไปจากบ้านกูไปเลย สุมปุนาจอนทอง
แม่ ไปส่งเอายาเฮาแม่น้องละ
กูสิบอกสูเป็นครั้งสุดท้ายนะอีเท่าหนังหยาบนะ เหลียวบางห้อยตีนกาบ่ได้มีดอกห้อยตีนแห้งในหนังหน้าผากมึง กูสิให้เวลามึงแค่ห้านาทีแค่นั้น บ่ต้อง
เดี๋ยวลูก
กูกลับมาอีกแล้วก็ถ้าเจอพวกมึงแล้วก็
ฟังความแม่จะคำซะก่อน
กูสิแจ้งมึงข้อหาบุกรุกไป ไปลินดา
ฟังแม่เบาซะก่อน
เข้าบ้านไป
แต่มันมึงสาดตัวคักเน่เนาะผสม
ไป
ไอ้สมภาร
นี่แหละแม่คอยบอกเจ้าแล้วว่าคอยพ่อยากพาเจ้าแม่จักเดียว
เอ๊ะ เป็นจังไดแม่
มึงเบามึงก็บ่แน่มึงหน้ามึงตาเมียมึงโดนผ่านเลย เป็นอย่างลูกคือบ่ให้โอกาสแม่เนี่ยลูกหลาน
ขึ้นมาเฮาซะเม อย่าไปอดซ่อนต่อคนสัวๆจังสันนะ
สมพันธ์ เออ ลูกแม่เอ้ยคือบ่สมมนุษย์ ปานหนทางขีดเสน่ห์ โอ้กูเอ้ยคือจังปากกันแก่งกันตายที่ทวง อีลาเอ้ยแม่สงสารลูกไอ้จักสิซอยสันใด คำเอ้ย ละคันมันตายไปเสียสิบ่หวนน้อยเห็น เหลือเพียงอดสาสู่บูดันหัน ดู ลูกแม่เอ้ยมาบ่สมดังมุงใจตั้งแม่นดวนมา สาธุเด้อเอาแต่ดินและป่าสิลิงลำแลเลียว มีลูกอายคนเดียวให้บาปน้ำสนองไป ขันมันไปทางไหน ยังก็ตามตา โอ้ยมัน อ่อนอยู่เรื่อยมองมนอยู่บ่สู
แม่
อย่าสุมีสุขล้น ให้มันจนกันตุยตำ ไอ้มีกำนกก็เกี่ยว สนองใจว่ามือมัน ว่ามือ นี่โน สาธุเด้อเทพบุตรวดา ขอให้ลิงลงมามนุษย์คนไทยตา มันนี่ละคุณมันโมโหบุญลูกคุณเรียกมันมาทั้งทุกข์ทั้งยากขึ้นมาขามาตีคือหมูคือหมา ขอให้เทวดาสับแสงมันให้มันจิบหายไปหอน ให้มันตายไปทั้งไหนก็ยัดให้มันจากขึ้นจากเกิด
แม่
อีนาง
แม่
แม่อิดตั้งแต่เบาแล้วแม่ก็เบิดความสามารถที่
บ่เป็นหยังดอกแม่
ก็สิพาเมื่อบานเฮาละลูกว่าแม่ก็ไปหาขอกินขออยากน้ำตลาดผู้ลูกผู้หลานได้กิน
เมื่อบ้านเฮาตัวแม่
เราจือเราจำเฮาบ่ได้เฮาก็เมียบ้านเฮาแม่
เมื่อบานเฮายา
หาเมีย หาขอทานกินก็ได้ดอกลูกไป
อยู่โดนบ่ได้เด้อแม่เขาสิเอาตำรวจมาจับเอาเดียวอยู่เยี่ยนเขาอะนะ
เมื่อวานเฮา
ส่งเอายาห้องน้องละ
ไปละเมียบ้านเฮาเด้อ
เมีย ครับเมีย
เอ้ยกูเจ็บแอว เอ้ยเวียนกูกับกูเนี่ยโนบานเอ้ย
ไม่เมีย
ไอ้กูยังสิมีบ่พาลูกพาหลานมาเนาะ
ข่อยยังว่าข่อยบ่อยากพาเจ้ามาข่อยอยากพาเจ้ามา
เมียบ้านเฮาแม่